นี่กาพอให้เราตรงนี้
เจอผมไม่มีนะมันได้ไปเอามาเลยครับ
ไม่ได้เอาเดี๋ยวเอาไปเอาหากำ
ยังไม่ไปเอา
ก่อนนะไอ้ไก่
ใส่ก่อนใส่ใส่
เคลียร์ก่อนเอาน้ำหยอดก่อนเป็นแก๊สน้ำหยอดก่อน
ป้อผมครับผมนะครับของผืนในสวนครับในสวนครับมีเขาได้ครับผมป้อนะครับผมเอาไว้สวนครับ
น้ำหยอดท่อ
เอาอีก
ไปเอาไปเนี่ย
ไป
มันก็นี่ไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาถ่าย